ตอนนี้ผมขับมาดูแหมสวนนึ่งนะครับ สวนลำไย หมาเห่า อันนี้สวนลำไยเนี่ยฮะ แหมสวนนึ่งนะครับ เป๋นสวนลำไยตี้ปลูกไว้แล้ว แล้วก็ปลูกใหม่แหมอันนึ่งนะฮะ อันนี้สวนนี้ประมาณไร่กว่าๆ นะครับ สวนลำไย เนี่ยครับ ลูกดกเหมือนกั๋นนะครับ เนี่ย โอ้โห นี่ไร่ป๋ายครับ เดี๋ยวมาดูแหม 3 ไร่กับ 4 ไร่ครับ ตี้ปลูกใหม่ครับ แต่บ่เอาติดผลเตื้อนะครับ เนี่ย นี่ 1 ไร่ป๋าย ลูกดกเหมือนกั๋นนะครับเนี่ย นี่ไร่ป๋าย อันนี้ครับ มาดูแหมสวนใก้ๆ นี่แหละ แหม 3 ไร่ป๋าย เนี่ย ก่ำลังปลูกได้ 2 ปี๋นะครับ แต่แหมหน้อยก็ได้ติดผลละ เนี่ย โอ้ ใหญ่จักเหลียวครับเนี่ยครับทุกคน นี่ครับ สวนนี้ 3 ไร่ป๋ายครับ เดี๋ยวมาจอดตี้ห้างก่อน นี่ จอดนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวปาไปดูสวนตี้ปลูกไว้ 2 ปี๋ป๋ายนะครับ น่าจะมันสักปี๋หน้านี่น่าจะได้อยู่ละนะครับ น่าจะเปิดได้ละนะครับ ปลูกห่างขนาดนะครับทุกคน มาเลย แต่ว่าให้ดูนี่ สี่ต้นนี้ สี่ต้นตี้ปลูกไว้ก่อนละครับ ปี๋นี้ลูกดกเหมือนเดิมครับ สี่ต้นนี่คือทำเงินนี่หลายบาทเลย ตี๋ต้นนึ่งอะ บ่ต่ำกว่า 5,000 อะ สี่ต้นก็ 20,000 แล้วนะคน นะฮะ ก็คือ แต่วันนี้มากกว่านั้นนะ เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วก็ลูกดกตวยครับ ลองดูครับทุกคน ดูก่ะ ลูกดก ดก อ่ะ ดู มันต้นใหญ่ตวยครับ ต้นใหญ่แล้วลูกดกครับ ติดผลทุกจ่อ นี่ ดู ทุกคนดูก่ะ บ่ธรรมดานะ สี่ต้นนี้ได้เป๋นไม้เหมือนเกือบ จริงๆ 30,000 40,000 น่ะทุกคน เพราะเป๋นต้นใหญ่แล้วติดผลตลอดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป๋นสวนตี้ปลูกนะ จริงๆ มีผลแล้ว มีผลแล้วนะ เฮาเด็ดไว้ เพื่อหื้อต้นมันใหญ่ก่อนนะ ให้ปอเฮาว่านะครับ 3 ไร่ป๋าย จะมีบ่อป๋าอยู่ตรงปุ้น ตรงปุ้น ตี้จริงผมเอาต้นทุเรียนมาแซมก๋างนี่ด้วยนะ ตอนนี้บ่เหลือสักต้นฮะ ต๋ายหมดครับ <laughs> ผมว่าลำไยอะดีแล้วครับ มันต้องดูแลอย่างมากมายนะครับ นี่ฮะ ทุกคนดู ลูกติดผลสี่ต้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้นปุ้นนะ คือผลดีขนาดนะครับ ผลดีขนาด ก็จะประมาณนี้นะฮะ ต้นสหาตี้สวนลำไยตี้ปลูกใหม่นะครับ แหมหน่อยสวนเนี่ยก็จะได้ปลูก จะได้เก็บแหมหลากหลายต้นเลย นี่ตัดหญ้า โอ้ ดีขนาดเลย เป่งละ เป่งลึ่ง บ่อป๋ายตะปุ้น โอเค ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกั๋นนะ สวนครับ มาดูสวนลำไยตี้ปลูกใหม่ สวนใหม่นะ ปลูกได้ 2 ปี๋ป๋าย ปี๋หน้าน่าจะได้ปล่อยหื้อได้เก็บของละนะครับ หรือว่าบ่ปล่อยก็ได้ เพราะว่าสวนลำไยมีทั้งหมดสามสี่ตี้ เก็บบ่ตันครับ ปี๋แล้วเก็บบ่ตัน ราคาเลย ราคาดี แต่เก็บจ๊า ราคาเลยลงไปติ๊ก เหลือเก็บ ปี๋แล้วราคา 30 ป๋ายอะ 36 เอง เกรด A บ่ได้ เกรด A นะ A นะ เกรด A ก็ 28 29 เอง เกรด B เกรดนี่ก็ 20 ป๋ายอะ ผลท้ายมันเก็บลูกดีๆ เป๋นเกรดแบบ เก็บน้อยสุดอะ 10 ป๋ายเองนะทุกคน เสียดายเหมือนกั๋นนะครับ รอติดต๋ามสวนนี้ต่อไปนะครับ ดอกปลูกห่างกันนะครับ เฮาจะปลูกถี่ครับ แล้วก็ปลูกถี่ ดูแลดีขนาดครับ รออัปเดตต่อไปครับทุกคน